สวัสดีครับนี่คือช่อง YouTube ProPipat เนี่ยนะครับซึ่งช่อง YouTube นี้เราก็จะมีการรีวิวร้านอาหารท่องเที่ยวนะครับ กิจกรรมต่างๆมากมายทีเดียวในช่อง ProPipat นะครับ เพื่อนๆดูแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้ชมกันที่สำคัญนะครับอย่าลืมช่วยกันกดติดตามในช่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างล่างนี้เพื่อชมคลิปดีๆของช่อง ProPipat นะครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมายังหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับซึ่งตรงจุดนี้เป็นไฮไลท์ของเมืองสุพรรณบุรีที่ท่านบรรหารนะครับได้สร้างเอาไว้ให้กับพี่น้องชาวสุพรรณบุรีที่เมืองสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับ HYPE World Shop นี่นะครับก็จะได้มีการเปิด center ของคุณวาริศาจงชาญสิทธิ์ที่นี่ซึ่งก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ HYPE World Shop เพื่อให้พี่น้องในเขตของสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้มาร่วมในกิจกรรมในวันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามมาชมได้เลยนะครับว่ากิจกรรมของ center HYPE World Shop ซึ่งเป็น center แห่งแรกในประเทศไทยที่เปิดที่สุพรรณบุรีครับ
ขอสวัสดีนะคะสมาชิกไฮทุกท่านเลยนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันดีนะคะที่เราได้มา เจอกันนะคะที่เขาเรียกอะไรนะไฮเซ็นเตอร์สุพรรณบุรีนะคะคือวันนี้ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะคะแต่เหมือนเป็นการที่พบปะนะคะแล้วก็มามาพูดคุยแนวทางเนาะในการที่เราจะทำไฮเนาะให้ไปสู่ความสำเร็จนะคะอันนี้จะของสุพรรณบุรีของเรานะคะโดยที่มีนะคะอ่าคุณพี่นกของเรานะคะพี่นกวาริศาจงชาญสิทโธนะคะท่านก็เป็นผู้ริเริ่มเนาะที่จะมาตรงนี้ค่ะแล้วก็วันนี้แล้วก็เป็นวันดีค่ะเพราะว่าท่านประธานของเรานะคะคุณชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์นะคะได้นำเครื่องนะคะวางเท้าตรงนี้มาให้พวกเราได้ทดลองนะคะค่ะเดี๋ยวก็งั้นขอเริ่มนะคะขอเริ่มพิธีการนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะคุณคุณนกนะคะหรือว่าพี่พี่นกของเรานะคะคุณวาริศาจงชาญสิทโธนะคะขึ้นมาพูดนะคะแนวทางการทำงานนะคะแล้วก็มาพูดถึงศูนย์ไฮสุพรรณบุรีนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะขอเรียนเชิญพบกับคุณวาริศาจงชาญสิทโธได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับท่านผู้นำเนาะก็คือในครอบครัวทีมไฮทั้งของพี่นกวริษาเอง แล้วก็ทีมที่อาจจะเป็นของอาจารย์สำราญเนาะอาจารย์พิพัฒน์หรือว่าท่านอื่นๆก็ด้วยค่ะ ต้องสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่น้องแก้วเนาะ เอ็ม ซี ของเราบอกนะคะวันนี้เราก็คือมาเจอกันที่เขาเรียกว่าไฮเซ็นเตอร์สุพรรณบุรีนะคะ ก็คือเจอกันเป็นครั้งแรกอาจจะเป็นปฐมฤกษ์ในเรื่องของการเขาเรียกว่าริเริ่มเนาะที่ที่จะทำเขาเรียกว่าจุดที่มันเป็นที่พบปะกันของของคนไฮอะค่ะ เพราะจริงๆการที่เราทำ center เนี่ยจริงๆก็มีแนวคิดมา เคยเคยคิดมาก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังไม่ได้คิดจะทำเนาะจนกระทั่งมีเนี่ยค่ะพี่พี่แอลธนาวดีเนี่ยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเราจะเขาเรียกว่าเราจะทำธุรกิจเนี่ยเราจะมีจุดอ่อนนะคะในเรื่องของการทำงานระบบ เพราะว่าจริงๆระบบเนี่ยถามว่าไฮเนี่ยมันไม่ใช่เป็นระบบที่ที่ยาก แต่มันก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหมคะก็คือไม่ยากแต่ต้องเรียนรู้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการเรียนรู้บางครั้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าทีมงานเราก็จะมีทั้งอาอาจจะสวยทุกวันเนาะสวอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งการเรียนรู้เนี่ยบางทีมันก็จะต้องมีการเขาเรียกว่าเรียนรู้ซ้ำๆนะคะแต่ถ้าเกิดเรามี center เนี่ยการเรียนรู้เนี่ยโอกาสมันก็จะเขาเรียกว่ามาเจอกันแล้วเราก็มาเรียนรู้กันง่ายขึ้น ถ้าทำระบบเป็นเนาะทำระบบเป็นเนี่ยมันก็ง่ายต่อการที่เราจะทำงานแล้วก็เดินงานต่อต้องยอมรับว่าไฮเป็นธุรกิจสมัยใหม่เนาะเป็นนวัตกรรมในเรื่องของการทำธุรกิจเลยแหละ แล้วก็มีโอกาสแล้วก็ในอนาคตไม่ใช่มีโอกาสเนาะก็คือในอนาคตน่ะเติบโตอย่างแน่นอนต้องบอกเติบโตอย่างแน่นอนมั่นใจ เราก็เลยเขาเลยคิดจะสร้างตรงนี้พอดีเป็นเป็นอาคารพาณิชย์ที่สร้างที่ซื้อมานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้ใช้นะคะประกาศขายอยู่ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่มีใครมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเออใช้สถานที่ให้เป็นประโยชน์เพราะว่าทีมงานก็จะได้มีสถานที่ที่จะเจอกันแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยนะคะแต่อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของของแนวคิดเนาะตอนนี้ต้องบอกว่าบ้านยังไม่มีคนคนมาอยู่เลยวันนี้แต่วันนี้จะเป็นการเปิดใช้งานเป็นครั้งแรกเนาะแต่ว่าเราก็ได้มีโอกาสเขาเรียกว่าบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนแล้วก็ เขาเรียกว่าอัญเชิญเนาะก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอะไรเงี้ยเนาะก็คือเจ้าพ่อเสื่องเมืองเจ้าพ่อทรงเมืองแล้วก็มังกรอะไรเงี้ยคือให้ท่านมาคือมาดูแลด้วยนะคะก็คืออยากให้ทีมของเราแล้วก็ให้เขาเรียกว่าทั่วทั่วประเทศเนาะแล้วก็เจริญเติบโตไปถึงทั่วโลกระดับโลกเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นแนวคิดนะคะก็ถือว่าเราได้มาเจอวันนี้ถือว่ามีความโชคดีหลายๆอย่างนะคะในในมีความโชคดีหลายๆอย่างนะคะเพราะว่าวันนี้ท่านประธานก็ทราบว่าจะจะเปิดเนาะจะเปิดศูนย์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความพร้อมนะคะในเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่หรือว่าอุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยแต่เราก็ตั้งใจว่าถ้าเรามาเจอกันเราก็คืออย่างน้อยเราก็ได้รู้จักละสถานที่เป็นยังไงนะแล้วเราจะทำงานกันในแนวไหนจริงๆอยากจะบอกแนวในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเป็นอีกช่วงหนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วแนวในเรื่องของการทำงานเนี่ยจริงๆถ้าเรามี center เนาะถ้าเรามี center แต่เราไม่รู้ในเรื่องของวิธีการหรือว่าแนวในการทำงานเนี่ย center มันก็จะไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตรงกันว่าเรามี center แล้วนะคะเราจะทำงานในรูปแบบไหน นะคะมันก็จะทำให้มีประโยชน์สำหรับทั้งตัวสมาชิกที่เป็นผู้นำที่เป็นผู้นำอยู่แล้วแล้วก็คนที่เขาเรียกว่าจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการอยากจะดูแลสุขภาพโดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยเนาะเราก็ต้องรู้จักเครื่องมือรู้จักประโยชน์แล้วก็มีผลลัพธ์จากการใช้อะไรเงี้ยไปนำเสนอหรือชวนคนมาอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็ต้องรู้จักด้วยว่าธุรกิจของไฮเนี่ยเป็นธุรกิจแบบไหนแนวไหนนะคะแล้วก็เขาเรียกว่ามีผลนะคะกับตัวเราหรือว่าเราสามารถนำไปช่วยเขาเรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักหรือว่าเป็นญาติเพื่อนหรือคนที่อาจจะไม่รู้จักเลยแต่ว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจเนาะหรือว่าการหาเงินหรือว่าหารายได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่บางบางครั้งเนี่ยมันต้องใช้เงินลงทุนสูงแล้วไปทำลงทุนแล้วเนี่ยอย่างพี่แอลบอกว่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยลงทุนไปแล้ว เมื่อก่อนนี้ขายดีมากเลยแต่ตอนนี้ ก็คือบางทีมันไม่คุ้มกับทุนนะคะแล้วมันก็ต้องลงทุนซ้ำแล้วก็ต้องไปทำด้วยนะคะแต่ไฮของเราเนี่ยก็คือเราส่วนใหญ่ก็คืออันนี้เป็นคนเก่าเนาะก็คือลงทุนครั้งเดียวแต่เราสามารถที่จะเขาเรียกพอทำความเข้าใจพอความทำทำความเข้าใจเรารู้แล้วว่าทำแบบไหนเราสามารถที่จะต่อยอดเรื่องของการสร้างเงินแล้วก็สร้างรายได้เนาะก็คือ มันมีไม่มีที่สิ้นสุดอะก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราเข้าใจแนวทางการทำงานเนี่ยก็คือ center ก็จะมีประโยชน์ในการที่เราจะเขาเรียกว่าต่อยอดในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าสร้างเขียนนะเนาะก็คือเราจะมาสร้างสุขภาพร่วมกันแล้วก็มีการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้และใช้คำว่ารายได้ที่จะเป็น passive income แล้วสามารถที่จะเป็นมรดกได้นะคะก็คือคิดว่าน่าจะเจริญเติบโตแล้วก็ขยายไปนะคะขยายไป จริงๆแล้วตอนนี้สุพรรณบุรีเราก็เพิ่งเริ่มต้นคนก็ยังน้อยนะคะกลุ่มเราถือเป็นกลุ่มแรกมากๆเลยเนาะที่ที่จะเขาเรียกว่าที่จะขยายแล้วก็ช่วยเหลือก็คือเพื่อนบ้านเรานี่แหละค่ะแล้วก็คนที่เรารักเนี่ยนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคือจริงๆแล้วตรงตรงจุดเนี้ยบางทีเราอาจจะยังไม่ได้คิดว่าเอ๊ะเราจะทำงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีหนึ่งในเรื่องของแนวทางการทำงานแต่ว่าแนวแนวคิดก็คือประมาณนี้นะคะเราก็เลยเปิด center ตรงนี้แต่วันนี้อย่างที่น้องน้องแก้วเนาะ เอ็ม ซี บอกแล้วเรายังไม่เป็นทางการนะคะเพราะพี่นกยังไม่ค่อยมีความพร้อมต้องบอกว่ามันเหมือนแบบค่อนข้างจะฉุกละหุกแต่ก็อยากจะเป็นปฐมฤกษ์ในการมาเจอกันก็เรียกว่าปลายปีปลายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหลายๆท่านเมื่อกี้คุยกันก็บอกว่าเป็นปีของเขาเรียกว่าเป็นปีทองเป็นปีมังกรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นปีของความโชคดีของหลายๆท่านหลายๆราศีแต่จริงๆแล้วทุกท่านจะโชคดีทั้งหมดเลยเพราะได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวไหนะคะทุกท่านจะโชคดีทั้งหมดเลยนะคะค่ะก็ต้องขอบคุณเนาะสำหรับวันนี้มีพี่หลักผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านเลยเนาะก็มีอีกแม่พิมพ์ท่านก็ว่าจะเดินทางมานะคะ กำลังมานะคะแล้วก็วันนี้เราก็มีท่านประธานเนาะก็คือท่านประธานเนี่ยก็คือให้เกียรติต้องบอกให้เกียรติเอาเครื่องมาให้แล้วก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ให้เป็นการ แบบประมาณว่าใช้ใช้ประโยชน์ธรรมชาติหลายอย่างเนาะเราก็อยากให้ท่านประธานมาทั้งให้ทั้งแนวคิดเนาะข้อคิดแนวทางการที่เราจะทำอ่ะ ไฮเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเนาะกับการที่เราเริ่มต้นเปิดศูนย์ธุรกิจแบบนี้ค่ะแล้วก็บางทีมันก็มีบางอย่างที่ปรึกษาท่านประธานไปว่าเอ๊ะอย่างทีมเราเนี่ยมีจุดอ่อนอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะคะเราก็ได้มาเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มปรับในในจุดที่เราแบบยังยังต้องปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เสริมในจุดที่เรามีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะก็อยากให้ท่านประธานออกมาให้ข้อคิดและแนวทางประมาณนี้เนาะเราก็จะได้สำเร็จในไฮไปพร้อมๆกันนะคะก็โอกาสนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านประธานด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
หรือเราเป็นที่เวลารวบรวมสมาชิกเนาะเวลาที่จะมีปัญหาหรือว่ามาทดลองเครื่องนะคะเราก็ได้มาพบปะพูดคุยกันนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น center ของสุพรรณเนี่ยเราก็สามารถที่จะจังหวัดใกล้เคียงก็จะมาได้ด้วยนะคะบางทีไม่ต้องไม่ต้องไปตรงอื่นตรงนี้ที่มาสะดวกใกล้ๆนะคะก็มาตรงนี้แล้วก็แนวทางในการที่เราจะวางแผนยังไงให้ไฮเนี่ยขยายไปเยอะไปเยอะๆเลยนะคะแล้วก็ให้ให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะมีรายได้ที่ดีด้วยนะคะค่ะก็ก็เป็นนะคะแนวทางแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้มาพูดคุยนะถ้าเกิดเริ่มเปิดศูนย์อย่างที่พี่นกบอกบอกว่ายังไม่พร้อมนะคะจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่มีความพร้อมอยู่แล้วค่ะพร้อมเมื่อเริ่มนะคะพร้อมเมื่อเริ่มนี่คือที่ดีที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะที่พี่นกตัดสินใจนะคะที่จะเริ่มทำนะคะเพราะตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะคะแล้วก็สมาชิกทุกท่านด้วยค่ะค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็โอกาสดีเนาะที่ท่านประธานได้ได้นำเครื่องมาให้เรานะคะก็เดี๋ยวต้องขอนะคะเรียนเชิญนะคะท่านประธานนะคะมาให้แนวคิดเนาะว่าในการที่จะทำให้ให้แบบว่ายั่งยืนแล้วก็ให้เกิดให้ประสบความสำเร็จนะคะเป็นแบบที่ให้เรียกว่านะคะมั่งคั่งที่มั่นคงค่ะงั้นขอกราบเรียนเชิญท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์เลยค่ะ
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านสวัสดีพี่พิมพ์ สวัสดีครับผมคุยเรื่องไฮอีกครั้งหนึ่งไฮเนี่ยเกิดขึ้นอย่างนี้จริงๆแล้วชื่อไฮมายังไง ตอนที่คุยกันเนี่ยห้าประเทศเนี่ยก็มีชื่อแต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับเพราะเราจะเปิดไปหลายๆประเทศในในโลกนี้จะมาชื่อไทยมันก็ดูยังไงถูกไหมครับพี่โอ้ยคุณเกณฑ์เนี่ยเป็นเจ้าแห่งการตั้งชื่อเลยเกณฑ์ก็เป็นเจ้าของ Synergy มาก่อน Synergy หมายถึงการรวมพลัง หรือเอเจล ที่เป็นฉีกแล้วดูดนะฮะที่เป็นตัวนั้น คุณเกณฑ์ก็ตั้งมาชื่อแบบเรียกอะไรนะวิลิศมาหลามากลอเรนซ์ก็ตั้งมาหล่อมากแต่ละชื่อ อุ้ยไม่อุ้ยไม่ค่อยยุ่งอุ้ยก็เป็นเศรษฐีก็เป็นเจ้าของโรงงานอยู่เขาก็แล้วแต่ยูแล้วกันอะไรเงี้ย สุดท้าย อาร์เตอร์นี่แหละเขาเป็นคนทำเกมอยู่แล้วเขาก็มีอะไรที่มันเขาเรียกอะไรนะ hip hip หน่อย hip hip hyper hyper เขาก็เลยเสนอชื่อผมมาชื่อไฮ H Y P E ออกเสียงว่าไฮ ต้องมีเพื่อไฮ พอผมเห็นคำนี้แหละจริงๆคำว่าไฮภาษาอังกฤษแปลว่าทำให้ตื่นเต้น เออคำมันก็มันก็ความหมายตื่นเต้นออกลบๆนิดนึงด้วยนะฮะคือตื่นเต้นเกินไปอ่ะ แต่ความหมายที่ผมชอบก็คือผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยจะออกเสียงได้เพี้ยนไปกลายเป็น ให้ครับ เรื่องจริงเพราะเราก็บริษัทที่เราตั้งตรงนี้บอกอีกครั้งหนึ่งเราตั้งใจจะให้จริงๆเวลาผมพูดแบบนี้ถ้าพี่จิรู้จักกับผมมานานจะรู้สึกว่าเออผมพูดจริงแต่คนไม่รู้จักก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงพูดเรื่อยเปื่อย ผมถึงต้องโชว์ให้ดูว่าบริษัทนี้กำไรแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองมันจะมีบริษัทไหนในโลกที่ทำกำไรแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนหักค่าใช้จ่ายนะ และแทนที่จะเอาตัวเองตีเงินเดือนผมเคยทำบริษัทตัวเองมาหลายบริษัทเหมือนกันถึงจะตีเงินเดือนให้ตัวเองหมดครับ แม้แต่บริษัทขวดเย็นผมก็ตีเงินเดือนให้ตัวเองแต่ที่นี่ไม่ตีครับ คอมพิวเตอร์ที่เขียนที่เขียนอยู่เนี่ยนะฮะเขียนด้วยบริษัทโปรแกรมเมอร์ต้องสิบกว่าคนเนี่ยของเราเนี่ย ไม่คิดตังค์ให้แม้แต่บาทเดียวนะครับ เพราะอะไรฮะก็ผมจ้างเขาเขียนอีกบริษัทหนึ่ง <laughs> ผมเป็นหุ้นส่วนบริษัทเป็นเจ้าอะไรว่าหุ้นส่วนแล้วกันของบริษัทโปรแกรมเมอร์ด้วยเราก็เอาทุกอย่างที่เรามีเนี่ยมาอยู่ในไฮให้หมดเพื่อเราให้ได้จริงๆถ้าตีมูลค่าผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วผมคงเลิกไปแล้วถ้ามานั่งคำนวณตัวเลขว่าตายแล้วกำไรเดือนนี้สามสิบ สามสิบแปดบาท ตอนยอดน้อยๆไงฮะกระจายเดือนนี้สามร้อยแปดสิบบาท สามพันแปด เอ่อ สามหมื่นแปด สามแสนแปด ผมเป็นพนักงานเดือนนึงจะได้มากกว่าที่ผมพูดตัวเลขสุดท้ายเยอะแยะเลย แล้วผมก็ดูมันไม่คุ้มหรอกถ้าเราคิดมองคำว่าคุ้มสำหรับผมแต่ผมมองว่าถ้าเกิดทุกท่านมีอาชีพแล้วสร้างจนใหญ่โตได้ถึงตอนนั้นผมมั่งคั่งครับ พี่เข้าใจคำว่า Database ไหมฮะ หรืออ่าอย่างเช่น Facebook แล้วกัน Facebook ทำไมให้ใช้ฟรีลองเดาสิฮะ ฟรีนะฮะแชทก็ได้ส่งอะไรก็ได้เขามาทำเพื่ออะไรพี่ตามึงให้กูฟรีกูไม่ได้อะไรไม่มีหรอกครับของฟรีไม่มีในโลกครับนะผู้พันของฟรีไม่มีในโลกเขาเก็บ Database เราไปตอนนี้ทำไงฮะพี่จิจะขายของทีนึงซื้อโฆษณาเขาเห็นไหมฮะ ผมก็หวังอย่างนั้นเหมือนกันในการทำทำ Database ให้ใหญ่ที่สุดในอนาคต อยากจะผมฝันว่าเราน่าจะเป็น Database ที่เยอะที่สุดในการทำ network ถ้าทำได้อีกห้าปีตอนนั้นตอนนี้เหลืออีกสามปีแล้วเราต้องพยายามทำให้ถึงตรงนั้นให้ได้ถ้าถึงตรงนั้นปุ๊บหลังนั้นปีจากปีที่หกผมจะขายของง่ายมากคราวนี้ต่อไปพี่จะเจอเรื่องเยอะกว่านี้นะครับการเป็นสมาชิก พี่ต้องมีเดี๋ยวผมจะมีการแบบนานๆก็มีว่าแจกก๋วยเตี๋ยวแต่พี่ต้องลงข้อมูลให้ผมนะเพื่อเราจะได้รู้ว่าในกลุ่มของบริษัทเราเนี่ยอายุเท่าไหร่ชอบอะไรชอบสีอะไรชอบ คือจะรู้ลูกค้าแต่ละชุดเวลาจะออกมาว่าถ้าเกิดจะออกสินค้ามาตัวหนึ่งรู้ว่าทุกคนชอบสีแดงเยอะที่สุดสีเหลืองรองเราจะออกเราจะออกสินค้าสีอะไรครับ สีแดง พอออกมาปุ๊บก็ขายได้ใช่นี่คือความตั้งใจที่อยากทำให้ ลึกๆผมเลยไม่ได้เอากำไรแต่จะให้ฟรีทำแล้วขาดทุนหรือฟรีตลอดมันก็ไม่ work สำหรับความรู้สึกคนที่เป็นผู้บริหารนะครับต้องเรียนตรงๆทำแล้วขาดทุนเดือนนี้ ไอ้กำไรไม่คุ้มอ่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะเราหากำไรจากที่อื่นมาใส่ในความเป็นเราได้เดือนเดือนหนึ่งผมใช้เงินไม่เยอะก็จริงแต่ก็ใช้พอสมควรกำไรให้ไม่พอครับ ไม่พอครับที่ผมอยากจะไปใช้ชีวิตที่ไหนอยากจะเดินทางเมื่อไหร่ก็ไปบินอยากจะไปไหนอยากกินอะไรเงี้ย เมื่อก่อนดูราคาเดี๋ยวนี้ไม่ดูครับ พอเห็นของแพงก็เดินหนีแล้วครับทั้งหมดที่ผมจะบอกให้ฟังทั้งหมดก็คือแค่ว่า network เนี่ยจริงๆมันเป็นงานอย่างหนึ่งจริงๆ ใครยังไม่เชื่อในห้องนี้ผมเชื่อมีหลายคนเชื่อแต่ไม่เข้าลึกนะฮะ ไม่เคยเห็นจริงๆว่ามีคนซื้อบ้านหลังหนึ่งราคาแปดสิบล้าน ไม่ได้ใช้เงินตัวไม่ได้ใช้เงินแบงค์เลยใช้เงินจากการทำ network แล้วเก็บมาแต่เขาทำมาสามสิบปีนะฮะ แล้วเก็บมาเรื่อยๆเก็บนั่นก็ซื้อซื้อบ้านด้วยเงินสดเลยนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยว หรืออะไรถ้าเกิดเขาอยากจะทำเขาก็ใช้เงินสดได้เพราะเขาทำธุรกิจมาจริงๆแต่ต้องมีการเก็บออมด้วยนะฮะนี่นี่เรื่องสำคัญนะครับทั้งหมดผมอยากประมวลอย่างนี้ครับอยากให้ทุกคนเห็นภาพว่ามันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งงั้นกลับมาที่เราบอกอะถ้าเรามองเป็นงานอย่างเซเว่นอย่างเงี้ยเปิดเยอะๆเขาเปิดเยอะๆเพื่อขยายองค์กร แต่ทุกคนขยายองค์กรเสียตังค์ไหมครับ ไม่ทุกคนที่ขยายไปเนี่ย พี่จีมาขยายที่ผมพี่จีไม่ได้เสียนะฮะ ผมจ่ายแล้วผมก็ไปหาพี่แก้วพี่แก้วขยายพี่แก้วไปหาพี่ตาพี่ตามาหาพี่พิมพ์ เรามีแต่ได้มากขึ้น แล้วทำไมรอกันอยู่ทำไมขยายน้อย กลับมาเล่นมุกแล้ว ในไฮเนี่ยบอกแล้วว่าผมผ่านประสบการณ์นี้มาสามสิบปี ผมรู้ว่าทำแบบแผนเดิมยังไงก็ได้แล้วแล้วรวยเร็วด้วยสองปีหรือปีนึงผมก็รวยมากแล้วเพราะว่าเราเอาเข้าบริษัทเยอะ เออเราเราเขียนแผนให้ไม่จ่ายออกเยอะก็ได้ให้ดูเหมือนจ่าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จ่ายออกจริงสามสิบเราก็ทำได้นะครับ ที่นี่จ่ายออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกนาทีนะฮะ ใครไม่เชื่อยกมือแล้วผมให้เปิดถ้าไม่ตั้มเดี๋ยวผมเปิดตัวเลขให้ดูได้ถ้าตัวเลขไม่ตรงที่ผมพูดผมจ่ายให้ล้านหนึ่งแต่ถ้าเกิดตัวเลขตรงผมขอหมื่นเดียวแหละจะได้เลี้ยงข้าวทุกท่านด้วย ผมเปิดให้ดูได้เลยเพราะมือถือผมเปิดได้ตลอดเวลาเรื่องตัวเลข แล้วจ่ายออกเจ็ดสิบมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เลยนะฮะเป็นแผนที่ผมคิดระบบขึ้นมาเพื่อให้จ่ายตลอดเวลาไม่มีการกลับไปที่บริษัทถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า baggage กลับมาเนี่ยไม่มีเลยที่นี่ผมอยู่มาแอมเวย์มี baggage กลับเพราะมีตำแหน่งแล้วไม่ถึงดึงกลับ เขาไม่ต้องจ่ายออกนะฮะเป็นแบตเตอรี่บางที่ผู้พันเขาจะเขาจะจำกัดว่า ขาอ่อนจ่ายเท่านี้ถ้าเลยแล้วไม่จ่ายแล้วนะฮะ จับคู่ถ้าเกิดสามคู่แล้วเกินสามคู่ไม่จ่ายแล้วอะไรเงี้ยที่นี่ไม่มีนะครับลึกไปกี่ล้านชั้นพี่ก็ได้ครบ นี่คือวิธีที่เราพยายามทำตัวเลขว่าไม่ไม่จำกัดความสามารถแต่ละท่าน นั้นกลับมาเรื่องงานอีกครั้งหนึ่ง งานต้องขยาย อันเนี้ย ต้มยำแต่ว่าที่มีแต่ต้มยำหมดเลยนะครับเพราะว่าผมหยิบผมว่าเป็นรสชาติที่มันกินง่ายชอบทุกคนส่วนใหญ่จะชอบถ้าอยากจะให้มันเข้มข้นน้อยลงก็ใส่น้ำเพิ่มหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเข้มข้นมาก ตัวนี้ไปที่ไหนก็ได้ตอนนี้ช่วงนี้หน้าร้อนไอ้หน้าหน้าเย็นๆใช่ไหมครับหน้าหนาวไปไหนเนี่ยมันก็แบบ เอ่อไปแคมป์ไปอะไรเงี้ยไปนั่งติดไฟมันเสียเวลาก็แค่เอาน้ำร้อนเอาน้ำธรรมดาใส่เข้าไปน้ำธรรมดานี่แหละแล้วมันจะร้อนมากกระซิบว่าร้อนเดือดเลยนะครับ เดือดผุดๆเลยนะฮะเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแจกให้ทุกท่านครับตอนนี้อย่าเพิ่งแจกครับ ฮะ พี่ในระบบมีขายครับพี่ ห้า ห้าห้าห้าถ้วย ห้าถ้วยสองร้อยกว่าบาทหรือร้อยกว่าบาทจำไม่ได้แล้วตัวเลขจำไม่ได้ร้อยกว่าบาทมั้งไปซื้อที่ห้างตอนนี้ประมาณห้าสิบห้าบาทหรือหกสิบซื้อกับเราไม่ถึงสี่สิบบาทอะนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าทำไมทำอย่างนี้ก็เรามาจากโรงงาน เราได้ราคาแล้วกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์เราบวกไปแค่นั้นเองกับบวกค่าขนส่งให้ผมบวกค่าขนส่งนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่บวกไม่ได้สินค้ามีขาเดินเองไหมครับ เพราะฉะนั้นบริษัทไหนที่บอกว่าอ๋อไม่มีค่าขนส่งหรอกอย่าไปเชื่อมันนะ มันแค่บวกไปแล้วนั่นเองเอง นะเพราะอะไรเพราะตอนนี้ไฮมีระบบตลาดทั้งหมดสามตลาดใหญ่ เริ่มละ อันนี้เริ่มเริ่มเนื้อหาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแต่ก่อนจะถึงอีกทีหนึ่งผมกลับไปอีกครั้งหนึ่ง พี่นกอ่ะฝากผมแล้วฝากผมอีก บอกว่าทำไมคนเนี่ยพอมาทำธุรกิจแล้วมันตื่นเต้นแล้วนานก็ลืม เห็นบริษัทเปิดใหม่ฉันไปอยู่หัวดีกว่า สุดท้ายก็ตายหมดแหละครับ เพราะองค์กรไม่ได้ตามหมดถูกไหมฮะใครจะเชื่อพี่รัศมีวันนี้ก็ชวนกูนั้นก็ดีอีกสามวันชวนกูอีกแล้วไอ้นี่ก็ดีอีกแล้วสี่วันก็ดีเขาสับสนนะครับผมอยากจะฝากว่าทำประปาเมื่อกี้ที่พูดถ้าพี่ทำประปาเสร็จวันรุ่งขึ้นเดินไปที่เบอร์ไปที่ไฟฟ้าประปาไล่ออกไหมครับ ไล่ออกนะครับเพราะไม่ทำงานประจำ พอทำงานประจำทุกวันหรือทำทำตลอดมันจะมีรายได้ถูกไหมฮะเราเรียกว่าเงินเดือน ถ้าพี่รู้จักตั้งเป้าหมายให้ตัวเองว่าเดือนนี้ทำกับไฮหรือธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยต้องให้ได้เดือนนี้แสนหนึ่งให้ได้ หรือล้านให้ได้หรือสิบล้านแล้วแต่พี่ตั้ง ทุกคนจะตั้งไม่ได้มีใครบังคับได้นะครับอยู่ที่เราเองแล้วตั้งเวลาเลยครับว่าวันนี้จะต้องไปหาใครบ้างเขาเรียกว่า name list อันนี้พี่พี่ชื่ออะไรครับ พี่นุชอ่าพี่นุชจะ list แล้ว คนสุพรรณมีใครบ้างท่านรีบไปรีบไปสปอนเซอร์เขารีบไปแนะนำเขาเหลือวิธีแนะนำผมจะบอกให้มีมีหลายวิธีนะครับว่าจะทำไงวันนี้เดี๋ยวจะลงลึกให้นิดนึง อันที่สองก็คือพอ list เสร็จปุ๊บต้องติดตามครับ list เสร็จแล้ว list แล้วเลยนะมีชื่อพี่จีด้วยสมมตินะฮะพี่จียังไม่ได้สมัครมีพี่จีด้วย จี หนึ่ง จี สอง จี สาม จนถึง จี บ้ามาเหลือ พอเราจดแล้วเราไม่ตามมันจะเกิดผลไหมครับ ถ้าเราไม่ไปทำงานทุกวันเขาจะจ่ายเงินเดือนไหมครับ แล้วเราไม่ตามมันก็เหมือนเราไม่ได้ทำงานแล้วมันจะมีเงินได้ยังไงล่ะครับ โอ้ยสมัครแล้วก็อยู่เฉยๆไปบอกพี่จิแล้วให้พี่จิอยู่เฉยๆเราไม่ต้องยุ่งอะไรพี่จิไม่มีทางครับเพราะพี่จิคือสาขาเซเว่นสาขาใหม่ซึ่งยังไม่เคยเรียนเลยเห็นนะเมื่อกี้ผมเล่าเรื่องเซเว่นให้ฟังแล้ว เขาต้องอบรมนะครับอบรมกันสามเดือนเลยนะ นี่เราไม่ได้อบรมสามเดือนเลยแล้วจะคิดว่าโอ้ยกูต้องเก่งแน่เขาอบรมสามเดือนยังมีภาพผิดพลาดเลยยังพูดไม่ถูกเลยว่ารับซาลาเปาเพิ่มไหมครับไปพูดผิดรับผ้าอนามัยเพิ่มไหมครับ <laughs> อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันต้องมีการอบรมจริงๆจังๆนะครับมันจะเล่นเล่นไม่ได้ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งมันเป็นธุรกิจจริงๆ แต่ถ้าทุกคนไม่มองเป็นธุรกิจไม่เอาจริงเอาจังกับมันเนี่ยจะไม่ได้มาที่ธุรกิจเราอีกครั้งหนึ่ง ฝากทุกท่านครับถ้ามองเป็นธุรกิจ มันถึงจะเป็นธุรกิจครับ ถ้ามองเป็นงานประจำมันก็จะเป็นงานประจำ แต่ไม่ว่าจะมองเป็นธุรกิจหรืองานประจำต้องทำต่อเนื่องไหมครับพี่จิ นั้นวันนี้ถ้าเกิดใครวันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ใครเลยเดี๋ยวจบปุ๊บต้องรีบ list รายชื่อเลยนะครับ ว่าฉันจะไปหาใครดี ใครที่เขาสมัครแล้วอย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปยุ่งครับเพราะถ้าเราไปยุ่งคนที่เขาสมัครแล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาก็มายุ่งกับคนที่เราสมัครแล้วเหมือนกัน ไม่ต้องมีใครสอนหรอกครับไม่ต้องจิตพระสอนก็ได้จริงๆมันไม่ต้องมีใครสอนถูกไหมครับว่าของของเราเราไม่ต้องไปยุ่งก็ไม่อยากให้ใครมายุ่ง ของของใครใครก็ห่วงใช่ไหมครับของใครใครก็ห่วง <laughs> คุยกันได้เนี่ยเนี่ยทุก ทุกกลุ่มมารวมกันได้ในเริ่มเพลงสากลแล้วเมื่อกี้เพลงลูกทุ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเพลง อังกฤษบ้างก็ได้นะจริงๆมันใช้ชีวิตมาพอสมควรนั้นผมยืนยันอีกครั้งครับมันเป็นธุรกิจ วันนี้สัญญากับผม ไปศึกษาให้ดีก่อนว่าให้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วค่อยลงมือทำ เมื่อลงมือทำแล้วให้เวลาตัวเองไม่ใช่แค่สามวัน ไม่ใช่แค่สามเดือน แล้วแต่พี่จะให้สามปีก็แล้วแต่พี่ บอกอีกครั้งหนึ่งธุรกิจทุกธุรกิจอะดีทั้งนั้นแหละใน network ทั้งหมดอะถ้าเกิดไม่ได้พูดมาโกงนะครับแต่ผมแค่เอาประสบการณ์เก้าบริษัทสามสิบปีมาสร้างไฮให้เท่านั้นเอง ผมป้ายยาเท่านี้เองคุณเกรนซื้อหุ้นผมทุกท่านเป็นสมาชิกหรือเรียกว่าเป็น partner กับผมเป็นหุ้นส่วนผมแค่ สองพัน บาทถูกไหมฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยแค่ สองพัน บาทเองคุณเกรนจ่ายเกินทุกท่านเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านะครับ แล้วไม่ได้กำไรอย่างท่านด้วยไม่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองจากกำไรด้วยนะจากกำไรที่เหลือนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แบ่งให้เขาเนี่ยเขายัง happy ที่ทำตอนแรกที่ผมคุยโทรกับหาเกรนเนี่ยเกรนถามผมคำแรกเลย you ทำ network I ไม่เอาแล้วเพราะเปิดมาแล้วสองบริษัทบริษัทละประมาณห้าปี เจ๊งครับหมดไปหลายร้อยล้านบาทนะฮะแต่หลายล้านเหรียญ เขาก็ถามว่าแล้ว you ทำยังไง ผมใช้เวลาคุยเขาประมาณหนึ่งอาทิตย์เพราะต้องมีการข้อความเยอะส่งให้กันเขาก็มีงานอย่างอื่นด้วยไงฮะคุยกันไปคุยมาจนเขาบอกโอเค I ขอถือหุ้นด้วย งั้นผมจะป้ายยาให้ฟังว่าผมคุยกับเกรนว่ายังไง ผมคุยกับเกรนว่าผมไม่บริหารงานแบบที่เคยทำมาแล้ว ที่จะต้องมีต้นทุนบริษัทสูงมากมีออฟฟิศใหญ่โตมีพนักงานเยอะลูกน้องผมเยอะในสมัยก่อนตอนนี้ลูกน้องมีสามคนอย่างที่บอกอะ มีแค่สามคนเองในสามคนเองคือผมเองด้วยนะ จริงๆผมมีพนักงานที่นี่แค่สามคนเองครับรวมทั้งตัวผมเองอย่างบอกแล้วเราใช้ระบบเยอะมากแต่คุยให้คนที่ทำอินเตอร์มาสองบริษัททั่วโลกหกสิบประเทศทั่วโลกยอมซื้อหุ้น คุยให้กับโปรแกรมเมอร์ที่เขียนบริษัทโปรแกรมเมอร์ทั้งบริษัทยอมมาเขียนให้ที่นี่ โดยไม่รับตังค์จากผมเลยผมมีวิธีคุยให้เขาฟังว่าต่อไปมันจะโตแบบไหนเราทำแบบนี้แล้วมันจะโตแบบไหนเราจะทำแบบนี้แล้วเราจะอยู่ได้ตลอดชีวิต ไฮตั้งใจจะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้เราจะเลิกเมื่อไหร่แต่ตอนนี้ไม่มีแววจะเลิกเลยเพราะว่าไม่มีคำว่าขาดทุนไงฮะเมื่อไม่มีคำว่าขาดทุนถึงแม้กำไรน้อยมันก็อยู่ได้เรื่อยๆ อยู่ที่ว่าอีกห้าปีจะขยายได้จริงไหมตามที่คิดถ้ามันขยายได้จริงตอนนั้น ผมก็มั่งคั่งแล้ว เพราะเงินก็จะไหลเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันในขณะที่ถ้าตอนนั้นผมเข้ามาจริงๆพี่รัศมีพี่ผู้หญิงชื่ออะไรครับ พี่พรทิพย์ฮิรันกนก <laughs> พยายามพยายามเหมือนนางงามเลยครับนี่ ใช่ไหมเหมือนนางสาวไทยเลยเพราะฉะนั้นพี่พรทิพย์ก็จะยิ่งรวยกว่าผมสิเพราะพี่ได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขององค์กรพี่ไม่ใช่ของผมผมได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง นั้นที่กำลังจะคุยเห็นภาพว่าไม่ต้องคิดว่าคนดีหรือไม่ดีแต่เราทำอะไรเราก็ไม่ขาดทุนแล้วมีความสุขตลอดทำมาทำมาเก้าบริษัทที่นี่ที่นี่สนุกที่สุดแล้วครับ ก็คือมันไม่มีเจ้านายก็ไม่ได้กินเงินเดือนใครนี่ใช่ไหมแล้วในห้าคนนี้เขาก็ให้ผมเป็นคนตัดสินใจด้วยผมก็เลยทำอะไรเต็มที่บ้าๆหามๆอยากทำอะไรผมก็ทำ
Workshop Center สุพรรณบุรี